ที่อยู่
คือประเด็นอะ
ตำรวจ
ตำรวจไปตามที่อยู่แต่ว่าแม่เขาเสีย
ใช่ ใช่ไหม
ที่
แต่ว่า
ญาติจะ
สื่อ
ทีเนี้ยหนูก็เลยงงว่า จริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้หนีไปไหนเลยแต่ว่าบ้านเขาอะอยู่ตรงนั้นแล้วเขา พ่อแม่เขาเสียใช่ไหมคะแล้วพ่อเขาก็
เดี๋ยวให้การทำให้การว่า
ให้เขาจัดการ
ให้การ
บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1นะครับหรือว่าบก.สท.1นะครับก็อยากจะ แจ้งให้ทราบว่ามี คดีสำคัญคดีนี้นะครับเป็นคดีที่มีโทษสูงนะครับ ถึง10 ปีนะครับก็จะไปเข้าตามพรบคอมนะครับ 12/1 นั่นก็คือว่าขณะนี้ที่เราจะเห็นว่าประชาชนที่โดนกันเยอะคือหลอกให้นะครับในการที่คืนมิเตอร์นะครับได้ค่ามิเตอร์เคสนี้เรามีการจับผู้ต้องหาถึง3คนนะครับแล้วก็เป็นอยู่ในชุดที่อยู่ในร่วมขบวนการ นี้ในการโดนแอปดูดเงินด้วยนะครับไปเกี่ยวกับแอปดูดเงินด้วย ลักษณะของเคสอันนี้จะเล่าให้ฟังว่านั่นก็คือว่าเขานะครับ ผู้มิจฉาชีพเนี่ยนะครับส่ง SMS มาให้กับผู้เสียหายนะครับส่งมานะครับว่าท่านได้นะครับเงินคืนจากค่ามิเตอร์ไฟฟ้าซึ่งตอนนี้ระบาดมากและจะระบาดกับกลุ่มผู้ สูงอายุ นะครับเสร็จแล้วพอแนบมาในโทรศัพท์เป็น SMS ถ้าผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะได้ข้อมูลนี้ก็ไป ลิงก์เข้าไป ดึงเข้าไปในไลน์ ดึงเข้าไปในไลน์แล้วก็โหลดลิงก์เข้าไปโดยไม่ผ่าน App Store และ Play Store ซึ่งมีความปลอดภัยดีแต่ผู้เสียหายไม่ได้ผ่านตรงนี้มีความเสียหายในเคสนี้เฉพาะเคสนี้นะครับประมาณเกือบ2ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงไปหลายเคส ID หลายผู้เสียหายซึ่งมีการขยายผลและมีการประสานงานไปยังท้องที่ต่างๆที่มีการแจ้งความไว้แล้วจะเห็นได้ว่า ในลักษณะของมิจฉาชีพนะครับอยากจะเตือนนะครับในการที่โหลดลิงก์เข้าไปและคิดว่าได้เงินจากค่ามิเตอร์คืนก็ตามเสร็จแล้วเนี่ยฮะ เขาจะหลอกให้ผู้เสียหายนะครับในการที่ ให้บัญชีของผู้เสียหายเนี่ยเป็น0 บาทก่อนโดยการให้ผู้เสียหายโอนจากบัญชีหนึ่งของผู้เสียหายไปอีกบัญชีหนึ่งของผู้เสียหายนะโอนจากบัญชีหนึ่งไปอีกบัญชีหนึ่งของผู้เสียหายเมื่อระหว่างการทำกิจกรรมก็มีการอะไรฮะกดนะครับรหัสในการเปิด นะครับแอปของธนาคารของผู้เสียหายเองงั้นเคสนี้โดนดูดเงินไปล้านเกือบ2 ล้านบาท